เอาถ้วยนั้น
อ่าก็บรรยากาศในครัวในครัวนะคะคุณผู้ชม
รสดี
อืม
ค่ะก็
อ๋อ
อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้มีตะไคร้ป่ะ
อันนี้คือทำอะไรคะ
ต้มหมู
อันนี้จะทำสุกี้ค่ะ
คุกกี้ อ๋อ นี่หมักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมัก
เนื้อหมูเนาะ หมักใส่ผงรสดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวแล้วอะไรอีกคะ
น้ำตาลน้ำตาล
ไข่
ไข่ไข่น้ำตาลคุณผู้ชม
หน่อย
การหมักอ่าหมูสำหรับทำสุกี้ปึ๊บทำไมใส่ถ้วยเล็กจังเลย
จัก
เอาเอาเปลี่ยนนิดนึงจะได้คนใกล้
เป็นดองเนาะ
อืม
อืมแบบนะคะ
เออซ้ำใหญ่น่ะแม่ใบมึงถือใส่ถูกแล้ว ใบใหญ่ๆบ่แม่นใบใหญ่แม่น
เนี่ย
นี่ไง เออ นั่นแหละอะ
นั่นนะ
โอเค
อืม
น้ำตาล
น้ำตาลนิดนึงน้ำตาลอยู่ไหน
เอาแก้ว เอาแก้วออกไปไหม
แชมป์ขวดใหญ่
ค่ะ อันนี้อันนี้ก็คือ
ยังยัง
พอพอ
นะคะ ปรุงรสนะคะใส่รสดีนะคะ
เดี๋ยวนี้ไม่กิน เดี๋ยวหลายคน
ค่ะ น้ำจิ้มสุกี้เนาะ ค่ะ ใส่ผงรสดีลงไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ให้น้ำเดือดก่อน
คุณผู้ชมก็ใส่น้ำตาล ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ
อีกนิดนึงเออพอ
โอเคนี่ค่ะ คือน้ำสุกี้นะคะ
ขนาด
ใส่ชูรสด้วย
มาแต่เป็นเวียนนี่ท่านเดียวอยู่
เอา ไม่เห็นไหมเขาไม่ฟาดอะ
ค่ะ
เจ้าเลยล่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ
กำลังจะใส่เนื้อนะคะ
เชฟก็ใส่เนื้อนะคะ
ใส่หมู อุ๊ยเสียดายไข่
อันนี้ลงไปไหมพี่เนี่ยเอาเดี๋ยวนี้ลงไปคนมีคนมานั่งไปไม่หันไปกินไปให้เพิ่นโลแต่ให้มันใส่มันเป็นสุกี้นะ
ผู้ใส่หลายแท้
ใส่ไข่อีก
สุกี้นะให้มันเป็นให้มันเป็นตอนจังหน่อยนะบ่ต้องคนนะ
อ๋อ
ค่ะ
บ่คนเลยติ
ก็ต้มกินต้มกินเป็นลูกๆไง
ดอยโหตัวจีบทั่วเดียน
เอาก็ให้มันเป็นตอนกินนั่นล่ะ
กินมันสุกแล้วนะ
เอาหน่อยเดียวคนให้คนหน่อยเดียวให้มันเป็นดิบๆเดือด
ค่ะตอนนี้นะคะก็ใส่ซีฟู้ดนะคะมีปลาหมึกแล้วก็กุ้ง
อืม อืมเดือดส่วนได้มันสุกคนนี้ก็ต้องเอา
อืม ให้เดือดแล้วก็ใส่ผักเนาะ
เยี่ยมเยี่ยม
เส้นเด้เส้นเด้
เยี่ยมเยี่ยมเสร็จไหมแม่เยี่ยม
แล้วก็ผักแล้วก็วุ้นเส้นนะคะคุณผู้ชม
เอาปาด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 พักแล้วอุ้ยเส้น.